มะกะโทเป็นหนุ่มชาวมอญเป็นบุตรชายของมะปะนายผู้ซึ่งเป็นพ่อค้าใหญ่ที่บ้านเกาะวานแขวงเมืองเมาะตะมะเมืองหนึ่งของประเทศพม่า มะกะโทมีน้องสาวชื่อนางอุ่นเรือนมีน้องชายชื่อมักกะตา ครั้นเมื่อมะกะโทอายุได้ประมาณ 14-15 ปีบิดาของเขาก็ได้เสียชีวิตลง มะกะโทจึงได้เป็นพ่อค้าแทนบิดาตั้งแต่อายุยังน้อย วันหนึ่งมะกะโทพร้อมด้วยลูกหาบราว30 คนได้เตรียมขบวนเดินทางเพื่อไปค้าขายที่เมืองสุโขทัย เมื่อเดินทางมาถึงเชิงเขานวรัตนคีรีในตำบลมะเตวะ ซึ่งในช่วงนั้นก็ไม่ใช่ฤดูฝนแต่กลับเกิดฝนตกฟ้าร้องหนัก อีกทั้งยังมีลูกหาบคนหนึ่งมีอาการป่วยกระทันหัน ด้วยความสงสารมะกะโทจึงช่วยหาบสินค้าแทน ทันใดนั้นก็เกิดฟ้าผ่าลงมาที่ปลายไม้คานของมะกะโทจนหักลง โชคดีที่เขากลับไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด และได้เปลี่ยนคานหาบใหม่ แต่กระนั้นเขาก็โดนฟ้าผ่าอีกมีการเปลี่ยนคานหาบถึง3 ครั้ง เมื่อมะกะโทแงนขึ้นมองดูท้องฟ้าทางทิศตะวันตก ก็เห็นแสงฟ้าแลบปรากฏคลับคล้ายคลับคลาปราสาทราชมณเฑียรประดับด้วยราชวัตรฉัตรธง ทำให้มะกะโทรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นนิมิตดีร้ายประการใด และระหว่างทางเขาก็ได้พบกับเหตุการณ์มหัศจรรย์หลายอย่าง มะกะโทจึงเดินทางไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อหาบัณฑิตผู้รู้ให้ทำนายเหตุการณ์ประหลาดนั้นว่าคืออะไรกันแน่ ครั้นเดินทางไปถึงหมู่บ้านจึงได้ถามไถ่ชาวบ้านให้ช่วยแนะนำโหรให้ เมื่อรู้ความแล้วมะกะโทจึงแต่งเครื่องสักการะบูชาอันสมควร แล้วเดินทางไปกราบโหรถึงสำนักขอให้ช่วยทำนายนิมิตให้ โหราจารย์เฒ่าผู้นี้เมื่อได้พบกับมะกะโท แม้ยังไม่ได้มีการทักทายปราศัยกันก็รู้ทันทีว่าชายหนุ่มผู้นี้เป็นคนมีบุญวาสนาจะได้เป็นใหญ่ในวันหน้า มะกะโทจึงได้เริ่มเล่าเหตุการณ์มหัศจรรย์ที่ได้พบเจอให้โหรฟัง โหรแจ้งให้ทราบเพียงว่านิมิตที่ได้เห็นนั้นเป็นสิริสวัสดิ์มงคลใหญ่หลวงยิ่งนัก มะกะโทก็ยังไม่เข้าใจ อยากให้โหรทำนายให้ชัดแจ้งมากกว่านี้ โหราจารย์เฒ่าจึงได้สร้างเงื่อนไขขึ้นให้มะกะโทนำเงินทองมากองให้สูงเสมอศีรษะเป็นการบูชาครูก่อนถึงจะทำนายให้ มะกะโทเองในตอนนี้ก็มีเงินเพียงไม่เท่าไหร่ และถึงแม้จะขายสินค้าที่นำมานี้จนหมดก็ยังได้เงินไม่มากขนาดนั้น แต่ทำอย่างไรจึงจะได้เงินทองมาวางให้สูงเสมอศีรษะได้ ในขณะเมื่อใช้ปัญญาไตร่ตรองอยู่ มะกะโทก็แลเห็นจอมปลวกตั้งอยู่ในที่อันใกล้นั้น สูงเทียมศีรษะเขาพอดี มะกะโทคิดขึ้นได้ทันทีด้วยอุบายปัญญา จึงได้ถอดแหวนที่นิ้วและนำไปวางเหนือจอมปลวก บอกโหราจารย์ว่า เราได้บูชาคำนับครูของท่านด้วยทองเสมอจอมปลวกแล้ว ขอท่านได้โปรดทำนายนิมิตให้ข้าพเจ้าเถิด ฝ่ายโหรผู้ทำนายนั้นจึงคิดว่าบุรุษผู้นี้มีปัญญาฉลาดในอุบายยิ่งนัก จึงทำนายว่า แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า หาบจะไม่ต้องบ่าท่านแล้ว การค้าขายนี้อย่าได้กระทำต่อเลย หาเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่ ท่านจงหาทางเข้าทำราชการเถิด ภายภาคหน้าท่านจะได้เป็นเจ้าบ้านผ่านเมืองใหญ่โต จะได้เป็นใหญ่มียศศักดิ์รุ่งเรือง บุรพทิศเห็นเป็นแสงอรุณสว่างขึ้น จะมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งในทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์ตกแต่งให้มียศถาบรรดาศักดิ์แก่ท่านเป็นประถมก่อน และซึ่งฝ่ายประจิมทิศที่ท่านเห็นสายฟ้าแลบขึ้นวิมานและปรางปราสาทนั้น ท่านจะได้เป็นใหญ่ในทิศตะวันออก จะมีบุญญาธิการทรงศักดานุภาพเป็นอันมาก ท่านอย่าได้สงสัยเลย มะกะโทกับลูกหาบทั้งหลายได้ฟังก็มีความยินดี ก้มลงกราบขอบคุณโหราจารย์ แล้วลากลับมุ่งหน้าออกจากมะเตวะไปค้าขายยังกรุงสุโขทัยต่อไป เมื่อเดินทางมาถึงสุโขทัย มะกะโทก็สามารถขายสินค้าได้จนหมด ครั้นขายสิ่งของเสร็จแล้ว ก็สั่งให้ลูกหาบกลับคืนไปยังเมืองมอตมะ แต่ตัวมะกะโทนั้นเชื่อคำทำนายนิมิตมิได้กลับคืนไปด้วย ตั้งใจจะไปหาช่องทางเข้าทำราชการ จึงเที่ยวหาที่พึ่ง ซึ่งจะต้องสามารถพาเข้าราชการได้ จึงคิดว่าถ้าเราจะไปฝากตัวกับเสนาบดีผู้ใหญ่ ก็ยังหาผ้านุ่งห่มที่ดีในตอนนี้มิได้ จึงเข้าไปขออาศัยอยู่กับนายช้างพระที่นั่งโรงใน ซึ่งเป็นมงคลคเชนตัวโปรดของสมเด็จพระร่วงเจ้า ช่วยดูแลรักษาเก็บกวาดมูลช้างล้างโรงให้สะอาด นายช้างเห็นมะกะโทมีความอุตสาหะก็รักใคร่เป็นอันมาก ครั้นนายช้างได้รับพระราชทานเงินเดือนครั้งใดก็แบ่งปันให้มะกะโททุกครั้งไป อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระร่วงเจ้าได้เสด็จไปที่โรงช้างนั้น ทรงแปลกพระทัยที่เห็นโรงช้างสะอาดเรียบร้อยผิดกว่าแต่ก่อน จึงตรัสถามนายช้าง ได้ความว่าเป็นคนมอญมาขออาศัยด้วย เป็นคนขยันมาก ช่วยปัดกวาดทำความสะอาด ไม่เคยปริปากบ่น พระร่วงจึงรับสั่งให้นายช้างเลี้ยงคนมอญผู้นี้ให้ดีที่สุด อยู่มาวันหนึ่ง พระร่วงเสด็จโรงช้างอีก ประทับบนพระที่นั่ง โผล่พระพักตร์ออกไปบ้วนพระโอษฐ์ ทอดพระเนตรเห็นเบี้ยอันหนึ่งตกอยู่ จึงตรัสเรียกมะกะโทว่า หมอน้อยจงมาเก็บเบี้ยนี้ไป มะกะโทคลานเข้าไปถวายบังคมแล้วเก็บเบี้ยนั้นไว้ตามรับสั่ง มะกะโทมีความดีใจคิดว่าได้รับพระราชทานเบี้ย จึงหมอบเฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งตรงนั้น จนพระร่วงเจ้าเสด็จกลับ ถึงแม้ว่าเบี้ยที่ได้รับนั้นจะมีค่าเพียงน้อยนิดก็ตาม แต่เขากลับคิดว่ามันมีคุณค่ามหาศาล เพราะเป็นเบี้ยที่ตนได้รับพระราชทานมา มะกะโทจึงไตร่ตรองว่าจะนำเบี้ยพระราชทานนี้ไปทำประการใดหนอ ให้มันทวีค่ามากยิ่งขึ้น เขาจึงนำเบี้ยนี้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ตลาด แต่แม่ค้าไม่รู้จะขายให้เขาได้อย่างไร เพราะเงินที่เขามีนั้นมีจำนวนน้อยเกินไปที่จะตวงเมล็ดผักกาดแลกเปลี่ยนกันได้ มะกะโทจึงได้คิดหาทางช่วยแม่ค้า โดยเขาขอเพียงแค่ใช้นิ้วจุ่มน้ำลายในปาก แล้วจิ้มลงในกระบุงเมล็ดผักกาด จึงมีเมล็ดติดนิ้วขึ้นมาไม่น้อย แม่ค้าเห็นดังนั้นก็ชื่นชมในความฉลาดของมอญน้อยผู้นี้มาก และมั่นใจว่า มอญน้อยผู้นี้จะมีอนาคตก้าวไกลอย่างแน่นอน หลังจากได้เมล็ดพันธุ์แล้ว มะกะโทก็เตรียมแปลงปลูกขึ้นข้างโรงช้าง เอามูลช้างผสมลงเป็นปุ๋ย เอาเมล็ดพันธุ์ผักติดนิ้วโรยลงไป ไม่ช้าผักก็ขึ้นงอกงามขึ้น ขันพระร่วงเสด็จโรงช้างอีกครา มะกะโทจึงนำผักกาดที่ปลูกมาทูลถวาย สมเด็จพระร่วงเจ้าจึงตรัสถามว่า เจ้าได้ผักกาดมาจากไหนกันหรือ มะกะโทก็ทูลไปตามความเป็นจริง เมื่อทรงได้ฟังเช่นนั้น พระร่วงเจ้าก็ทรงมีพระทัยยินดียิ่งนัก ทรงดำริว่า บุตรรามันน้อยผู้นี้มีความเพียรและความฉลาดเหลือเกิน จึงรับให้ไปทำงานในวัง ให้เข้าไปรับราชการเป็นพวกวิเศษเครื่องต้นในพระราชวัง ต่อมามะกะโททำความดีความชอบมากขึ้นเรื่อยๆ ในพงศาวดารรามันกล่าวว่าสมเด็จพระร่วงเจ้าโปรดเกล้าเลื่อนมะกะโทขึ้นเป็นขุนวังและมีตำแหน่งในกรมวัง ครั้นอยู่มาก็เกิดกบฏขึ้นที่หัวเมืองชายแดน สมเด็จพระร่วงเจ้าเสด็จกรีธาทัพออกไปปราบกบฏด้วยพระองค์เอง ตรัสสั่งให้มะกะโทกรมวังอยู่เฝ้าพระนคร ในช่วงเวลานี้เอง นางสุวรรณเทวี พระราชธิดาของพระร่วงเจ้าได้เกิดจิตปฏิพัทธ์ผูกเสน่หากับมะกะโทขึ้น การลอบรักใคร่ของมะกะโทกับพระราชธิดานี้ ข้าราชการทั้งปวงต่างก็รู้ดี แต่เห็นว่าพระร่วงทรงโปรดปรานมะกะโทมาก ทุกคนจึงพากันเกรงกลัว ไม่มีใครกล้าว่ากล่าวตำหนิ ฝ่ายมะกะโทกับนางสุวรรณเทวีก็สำนึกว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นความผิด ถ้าพระร่วงเจ้ากลับมาอาจจะต้องได้รับพระราชอาญา จึงปรึกษากันที่จะหนีไปเสียก่อน พระราชธิดาได้รวบรวมแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สินที่ได้รับพระราชทานมาจำนวนหนึ่ง ส่วนมะกะโทเองก็เกลี้ยกล่อมผู้คนข้าทาสได้300คนเศษ พาพระราชธิดาขึ้นช้างหนีออกจากกรุงสุโขทัยไปทางด่านกมกะลก รีบเดินทางกันทั้งกลางวันและกลางคืน พอบรรดาเสนาอำมาตย์รู้ว่ามะกะโทพาพระราชธิดาหนีไปก็พากันออกติดตาม แต่มะกะโทก็พาพระราชธิดาหนีข้ามแดนไปได้ เหล่าบรรดาเสนาอำมาตย์ทั้งหลายจึงต้องพากันกลับมารอฟังพระราชโองการดำรัสสั่งของพระร่วงเจ้าต่อไป มะกะโทพาพระราชธิดาและผู้คนไปที่บ้านตะเกาะวุ่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตน และยกย่องพระราชธิดาอย่างสูงส่ง กับจัดที่อยู่ที่ทำกินแก่บริวารทั้ง300ให้มีความสุขกันทั่วหน้า เมื่อพระร่วงเจ้าทรงปราบกบฏราบคาบ ยกทัพกลับพระนคร เสนาอำมาตย์ทั้งปวงจึงนำความเรื่องมะกะโทพาพระราชธิดาหนีไปกราบทูลให้ทรงทราบ แต่พระร่วงเจ้ากลับไม่พิโรธอย่างที่พากันคาดคิด ตรัสว่า เรารู้มาแต่เดิมแล้ว มอน้อยผู้นี้มีลักษณะดี นานไปภายหน้าจะมีบุญได้เป็นใหญ่ เราจึงมีความรักใคร่เหมือนบุตร ถ้าเราจะสาปแช่งให้เป็นอันตราย หรือยกกองทัพติดตามไปจับมาลงทัณฑ์ก็ทำได้ แต่จะเป็นเวรกรรมแก่เราและเสียเกียรติของบ้านเมือง เป็นที่อัปยศแก่นานาประเทศ ซึ่งมอญน้อยพาธิดาเราไป หากตั้งตัวเป็นใหญ่ได้เมื่อใดก็คงจะต้องแต่งตั้งให้ธิดาเราเป็นใหญ่ยิ่งขึ้น จะเป็นเกียรติยศแก่บ้านเมืองทั้งสองฝ่าย อันหนึ่ง บุพเพสันนิวาสแห่งธิดาเรากับมอญน้อยนั้นก็ได้อบรมกันมาแต่ชาติปางก่อนแล้ว จึงให้มีจิตปฏิพัทธ์ต่อกันดังนี้ เพราะเหตุนี้เราจึงจะอวยพรแก่มอญน้อย แลธิดาของเรา อย่าให้มีภัยอันตรายใดๆ ให้เกิดความสิริสุขสวัสดีด้วยกันเถิด คำอำนวยอวยพรของพระร่วงเจ้าผู้มีวาจาสิทธิ์นี้ จึงได้ส่งผลแก่มะกะโทต่อไป ตั้งแต่พาพระราชธิดาของพ่อขุนรามคำแหง แห่งกรุงสุโขทัยมาอยู่บ้านตะเกาะวุ่นแล้ว มะกะโทก็มีสง่าราศีเกิดสิริมงคลยิ่งขึ้น ด้วยนางนั้นเป็นธิดาของกษัตริย์ผู้มีราชอิสริยยศยิ่งใหญ่ พวกชาวบ้านชาวเมืองต่างพากันเกรงกลัวรักใคร่ในมะกะโทและพระราชธิดา พากันมาสวามิภักดิ์ฝากตัวเป็นให้ใช้สอยมากขึ้นทุกที นับเป็นจำนวนได้หลายพันหลายหมื่น มะกะโทนั้นเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด จึงช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้ชนทั้งหลาย จนบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ มีความสุขกันทั่วหน้า จึงเป็นที่นับถือแก่ชนทั่วไป ครั้นมะกะโทเห็นว่ามีผู้ให้ความนับถือรักใคร่ตนมากขึ้นแล้ว จึงประกาศเกลี้ยกล่อมทั้งฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ในรามันประเทศ ให้ร่วมสามัคคีรวมน้ำใจอันเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อรวบรวมผู้คนเข้ามาอยู่ในอำนาจตนได้มากแล้ว มะกะโทก็ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ครองราชสมบัติณเมืองเมาะตะมะ แม้ชนทั่วไปจะยินดีถวายพระพรชัยแก่กษัตริย์องค์ใหม่ แต่พระเจ้ามะกะโทก็หาได้ทำพิธีราชาภิเษกเฉลิมพระนามไม่ ด้วยระลึกถึงพระเดชพระคุณของสมเด็จพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย จึงได้แต่งพระราชสารลงในสุพรรณบัตรและจัดเครื่องมงคลราชบรรณาการให้อำมาตย์ผู้หนึ่งเป็นราชทูต นำพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการไปถวายสมเด็จพระร่วงเจ้าณกรุงสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงโปรดให้อำมาตย์นำราชทูตจากเมืองมอตมะมาเข้าเฝ้า มีรับสั่งให้อ่านพระราชสาร โดยมีข้อความว่า ข้าพระบาทผู้ชื่อว่ามะกะโท เป็นข้าสวามิภักดิ์ใต้พระบาทมุลิกากรของพระองค์ผู้เป็นพระมหากษัตริย์ผ่านพิภพกรุงสุโขทัย พร้อมด้วยพระราชธิดาของพระองค์ ขอโอนอุตตมงคเสียนเกล้ากราบถวายบังคมมาแทบพระยุคลบาทบงกฎมาศของพระองค์ ซึ่งทรงพระมหากรุณาธิคุณชุบเลี้ยงข้าพระบาททั้งสองให้มีความร่มเย็นเป็นสุข พระเดชพระคุณปกป้องอยู่เหนือเกล้าข้าพระองค์ทั้งสองหาที่เปรียบให้สิ้นสุดมิได้ ด้วยเผอิญบุพเพสันนิวาสแห่งข้าพระบาททั้งสองมาดลบันดาลให้มีปฏิพัทธ์จิตต่อกัน ข้าพระองค์ได้ละเมิดล่วงพระราชอาญาพาพระราชธิดาของพระองค์มา โทสานุโทษมีแก่ข้าพระองค์เป็นล้นเกล้า แต่บัดนี้ด้วยเดชาพระบารมีบรมเดชานุภาพของพระองค์ปกแผ่อยู่เหนือเกล้า ข้าพระองค์ทั้งสองชนทั้งปวงจึงยินดีพร้อมกันอัญเชิญข้าพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ของราชสมบัติในเมืองเมาะตะมะ เป็นใหญ่ในรามันประเทศทั่วไป เพราะฉะนี้ข้าพระองค์ขอพระราชทานโทสานุโทษซึ่งมีผิดมาแต่หลัง ขอพระบารมีของพระองค์เป็นที่พึ่งสืบไป ขอได้ทรงประสาทพระราชทานนามกับเครื่องราชกุฏภัณฑ์ทั้ง5ประการแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นกษัตริย์ของราชใหม่ เพื่อเป็นสวัสดิชัยมงคลแก่ข้าพระองค์ทั้งสองสืบไป เมืองมอตมะนี้จะได้เป็นสุพรรณปัตตภีแผ่นเดียวกับกรุงสุโขทัย อยู่ใต้พระเดชานุภาพของพระองค์สืบต่อไปจนตลอดกาลปาวสาน สมเด็จพระร่วงเจ้าได้ทรงทราบความในพระราชสารแล้วก็มีพระทัยยินดีตรัสสรรเสริญว่า มะกะโทมอน้อยผู้นี้เราได้ทำนายไว้แล้วว่าสืบไปจะมีบุญญาธิการ บัดนี้ได้เป็นกษัตริย์ครองรามาประเทศแล้ว ต่อไปภายหน้านอกจากเราผู้เดียวแล้วจะหากษัตริย์อื่นมีบุญยิ่งกว่ามะกะโทนี้มิได้ พระองค์จึงทรงพระราชทานพระนามให้มะกะโทว่า พระเจ้าวาริหูหรือฟ้ารั่วหมายถึงหล่นมาจากฟ้า กับพระราชทานเครื่องราชกุฏภัณฑ์สำหรับกษัตริย์5ประการ คือพระขันหนึ่งฉัตรหนึ่งพระมหามงกุฎหนึ่งฉลองพระบาทหนึ่งพัดวาลวิชนีหนึ่ง และโปรดพระราชทานพระราโชวาทแก่ราชทูตไปว่า ให้แผ่นดินมอตมะอยู่ในทศพิธราชธรรม บำรุงปกครองแผ่นดินโดยยุติธรรม ให้ตั้งใจรักใคร่ราษฎร พลเมือง ดุจบุตรในอุทร และทรงประสาทพระพรว่า ให้เจ้าแผ่นดินมอตมะ ปราศจากภัยอันตรายทั้งภายนอก ภายใน ให้ของราชสมบัติเป็นสุขเจริญสืบไปสิ้นกาลนานเทิน เมื่อราชทูตนำความกลับไปกราบทูลให้พระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองมอตมะได้ทรงทราบ และถวายเครื่องราชกุฏภัณฑ์5ประการแล้ว พระเจ้ามะกะโทก็ทรงโสมนัสยินดี ผินพระพักตร์ไปทางทิศเมืองสุโขทัย กราบถวายบังคม สมเด็จพระร่วงเจ้า ระลึกพระคุณพระองค์อันยิ่งใหญ่เหลือล้นไม่มีที่สิ้นสุด ได้พระนามว่าพระเจ้าฟ้ารั่วตั้งแต่บัดนั้น ในประวัติศาสตร์พม่าซึ่งเรียกมะกะโทว่ามะกะทู กล่าวว่ามะกะทูมีบิดาเป็นไทย มารดาเป็นมอญ เกิดที่เมืองสะเทิม เป็นนักผจญภัย เมื่อพม่าปราบกบฏพวกมอญ มะกะทูได้หนีมาอยู่กรุงสุโขทัย เข้ารับราชการกับพ่อขุนรามคำแหง และได้เป็นนายกองช้าง ต่อมาประมาณปีพ.ศ. 1823 มะกะทูได้พาพระราชธิดาของพ่อขุนรามคำแหงหนีไปเมืองเมาะตะมะ มะกะทูได้เกลี้ยกล่อมเจ้าเมืองเมาะตะมะให้เป็นกบฏ ในขณะที่พม่ากำลังรบติดพันกับเมืองมองโกล แต่เจ้าเมืองเป็นคนนิยมพม่าจึงไม่ยอม มะกะทูได้ฆ่าเจ้าเมืองแล้วประกาศตัวเป็นกษัตริย์แห่งเมืองเมาะตะมะ ทรงพระนามว่าวาเรรุ ซึ่งแปลว่า กษัตริย์ที่หล่นมาจากฟ้า ในปีพ.ศ. 1830 พม่าอ่อนอำนาจลง เจ้าเมืองหงสาวดี ซึ่งเป็นมอญได้ประกาศตนเป็นกษัตริย์อีกองค์ ทรงพระนามว่า พระเจ้าตะละพยา ผูกสัมพันธ์เป็นพันธมิตรกับพระเจ้าวาเรรุ กษัตริย์มอญทั้งสองได้ร่วมกับเจ้าฟ้าไทยใหญ่ เข้ารบกับพม่า และเป็นฝ่ายมีชัย ได้ครอบครองดินแดนพม่าตอนใต้ไว้ได้ทั้งหมด ต่อมาพระเจ้าวาเรรุกับพระเจ้าตะละพยาก็แตกคอจนรบพุ่งกันเอง พระเจ้าตะละพยาเป็นฝ่ายแพ้ ถูกประหาร พระเจ้าวาเรรุเลยสถาปนาราชอาณาจักรมอญในพม่าตอนใต้ โดยมีเมาะตะเป็นเมืองหลวง จากนั้นก็ส่งทูตไปขอพระราชทานอภัยโทษ พร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการแด่พ่อขุนรามคำแหง ซึ่งทางสุโขทัยก็รับเครื่องราชบรรณาการ และพระราชทานช้างเผือกหนึ่งเชือกเป็นของขวัญ พระเจ้าวาเรรุได้ให้ประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิตเพื่อชำระกฎหมายของมอญขึ้นแทนการใช้กฎหมายพม่าอย่างแต่ก่อน ซึ่งกฎหมายที่ชำระขึ้นใหม่นี้มีชื่อเรียกกันต่อมาว่าประมวลกฎหมายวาเรรุ แต่อย่างไรก็ตามวัฏจักรของการชิงอำนาจก็เวียนมา พระเจ้าวาเรรุได้ถูกพระราชนัดดาองค์หนึ่งของพระเจ้าตะละพญาปลงพระชนในปีพ.ศ. 1839 บางก็ว่ามะกะโทผู้มีบุญบารมีราวกับฟ้ารั่วหล่นลงมา เสวยราชเมื่อปีพ.ศ. 1829 ครองราชอยู่ 23 ปี ก็สิ้นพระชนในปีพ.ศ. 1852